โอ้อยู่บ้านก็ดีแล้วแก่ก็แก่ไม่น่ามาเลยปู่เอ้ยกลับบ้านเถอะปู่ จะมาทำไมเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วยังเที่ยวร้านอย่างนี้อยู่เหรอแก่แล้วนะ
ที่สมัยก่อนที่ข้าไปเที่ยวอาบอบนวด แกไม่เคยว่าปู่สักคำหนึ่งเลยนะ
ใครบอกมึงเล่นคนแก่เหมือนเนี่ยกูถามหน่อย เขายัดอะไรยัดเยียดให้มึงหรือเปล่า ฮะปู่
นี่เป็นปู่เราเป็นหลาน
อ้าวแล้วมา
แล้ว
ลุกลุกลุกนั่งนี้ อ้าวปู่มานั่งนี้ปู่ดูดิอยากกินอะไร
ไม่แหนม
แหนมแหนมปู่แหนมเนี่ยปู่ขอโทษ
พอไหมพ่อสามเมนูรวดตึ้มตึ้มตึ้ม
ขณะกูมีเวลานึกกูยังไม่พร้อมเลยเนี่ย
นั่นแหละพ่อเมนูนั่นแหละฮะ
เอา หมูยอ ไม่ค่อยตั้งใจ
เอาแล้ว
อะไรวะ
คืออะไรครับ
หมูยอไม่ค่อยตั้งใจอะไรพ่อ
หมูยอลวก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แกงจืดมีไหม
อ๋อมีครับผมเอาอะไรดีครับ
เอา
เอามา
ไปข้างหลังร้านไป เดี๋ยวกูรับผิดชอบเมนูเอง
เร็วๆเดี๋ยวจะสั่งของหวานมีฮาๆอยู่
เอา
อุ้ยโอ้โหของหวาน
แกงจืด เด็กดอยเพิ่งถึง
อะไรพ่อแกงจืดเด็กดอยเพิ่งถึงแล้วพ่อ
แกงจืด มาละมาละมาละ
มาละ
เอาไปให้เขาเถอะ
ของหวานนะปู่ขอเป็น
เอาอะไรดีปู่
โรตี10:30
เฮ้ยโรตีอะไร
สายไหมเหรอ
อ้าวนางกากี
ยังไม่เจอ
แกมาได้ยังไงวะ
ปู่ใจเย็นๆใจเย็นๆ เจอตลก
ยังไม่ถึงอันนู้นเลย
เขาเล่นตลกไงเขารู้ไง
มันรู้ทัน
เขาเล่นตลกมาเขารู้
เขาดมรู้มุก
ปู่พาผมมาทำไมที่เนี่ย
ที่ปู่มาในวันนี้
ครับ
ปู่เนี่ย
นึกที่นึก
นัดกับผู้หญิงสาวไว้หนึ่งคน
นัดใคร
นัดผู้หญิงที่คุยกันใน เฟซ
เฟซบุ๊ก
เฟซมาเฟซมา
เจอในเฟซมา คนนั้นป่ะ ปู่ ดูท่าทางเด่นอยู่คนเดียวเลย
ปู่มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย
ลองไปดูใกล้ๆดิ
ขอเดินไปดูใกล้ๆเลยนะ
ปู่แก่ปู่ไม่ได้พิการ ปู่เล่นไปทั่ว
ให้ปู่เล่นเป็นคนแก่ ปู่ไม่รู้ ต้องเล่นยังไง นี่มันดีที่สุดแล้ว
ไม่ใช่อะวิกเขากองให้กูมึงอยู่ๆมาก็โฉบเข้ามาแล้วก็สวมแล้วก็ไม่ถามก่อน
ลองเล่นดูบ้าง